Water Space เปิด หนึ่ง เมษายน เป็นต้นไป Water Space อัครสถานความยิ่งใหญ่แห่งการเล่นน้ำกลางอวกาศ สถานท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทย กาศนะครับวันสุดท้ายของการเปิดฟรีของ Water Space นะครับ คึกคักนะครับดู กำลังเล่นน้ำกันเลยนะครับข้างล่างนะครับ Water Space ห้วยใหญ่ บางละมุงพัทยานะครับชลบุรี สถานที่กว้างขวางนะครับ ออกมาด้านด้านนอกนะครับ กว้างมาก ทางเข้านะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เพียบเลยนะครับ ลานจอดรถกว้างเลยนะครับ PATTAYA WATER SPACE สัญลักษณ์หนุมานนะครับ ศูนย์รวมข่าวตะวันใหม่นะครับ by ดรแอตะวันใหม่นะครับ วันนี้เข้า สถานที่จอดรถโอโถง ด้านนอกสถานที่จอดรถนะครับ บรรจุรถทัวร์อย่างเดียวครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนะครับ
ศูนย์ดำรงข่าวตะวันใหม่รายงาน